สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะผัดหมี่ซั่ว ให้ท่านผู้ชมดูนะคะ ย่าพรก็เปิดเตาก่อนนะคะ เปิดแก๊ส แล้วก็เปิดเตาค่ะ เปิดไฟกลางๆพอนะคะ ย่าพรก็ใส่น้ำมันค่ะ กระทะร้อนแล้วก็ใส่น้ำมัน ย่าพรตำสามเกลอมานะคะ พริกไทยกระเทียมรากผักชีค่ะ มาใส่ค่ะ ใส่ผัดให้หอมๆค่ะ พอกระเทียมสามเกลอหอมแล้วย่าพรก็ใส่หมูนะ ใส่หมูลงไปรวนค่ะ แล้วย่าพรก็ใส่หมูยอค่ะ หมูยอลงไปรวนด้วยค่ะ ไปผัดด้วยค่ะ ตามด้วยกุ้งแห้งค่ะ ย่าพรทำแบบนี้ประจำ ใส่กุ้งแห้งด้วยค่ะ เวลาเราใส่กุ้งแห้งเนี่ยผัดเข้าไปอ่ะ ย่าพรว่าอร่อย อร่อยกว่าไม่ใส่นะคะ เดี๋ยวใส่อีกหน่อยหนึ่ง ชอบค่ะ ย่าพรก็ใส่ กะหล่ำปีลงไปผัดค่ะ ใส่ผักกะหล่ำปีลงไปผัดนะคะ ใส่หมดเลย เติมน้ำสักนิดนะคะ เติมน้ำลงไปผัดด้วยค่ะ ย่าพรแล้วก็เอาหมี่ซั่วนี่ค่ะหมี่ซั่วที่ย่าพร แช่น้ำไว้ค่ะใส่ไป แล้วเราก็ผัดให้สุกค่ะ เติมน้ำลงไปสักหน่อยหนึ่ง แล้วก็ผัดนะคะ ย่าพรก็ใส่น้ำตาลทรายค่ะ2 ช้อนชาค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันหอยค่ะ ประมาณ2 ช้อนโต๊ะค่ะ ผัดสักพักนึงค่ะเนี่ยผัดให้ผักกะหล่ำปีสลดก่อน ให้เข้ากับ เนื้อ หมี่ซั่ว นี่ย่าพรก็จะชิม รสชาตินะคะว่าจะอร่อยหรือยังเค็มหรือยังหวานหรือยัง ร้อน หมี่ซั่วร้อนค่ะ อร่อยแล้วนะคะ เพราะหมี่ซั่วเนี่ยมันก็จะมีรสเค็มของเขาอยู่แล้ว เราใส่แค่น้ำมันหอยกับน้ำตาลทรายก็อร่อยแล้วค่ะ แล้วย่าพรก็ใส่ต้นหอมนะคะ ต้นหอมหั่นท่อนค่ะลงไปผัดค่ะ โรยหน้า แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ย่าพรก็ผัดสุกแล้วนะคะ ปิดถังแก๊สปิดเตาแก๊สค่ะ แล้วย่าพรก็เอาผักชีไทยนะคะหั่นลงไปอีกทีค่ะ แล้วก็คลุกนะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ ย่าพรก็จะตักนะคะ ตักหมี่ซั่วของย่าพรขึ้นมา เดี๋ยวพรก็จะผักชีโรยหน้าหน่อยค่ะ นี่ค่ะ ผัดหมี่ซั่วในแบบที่ย่าพรทำกินที่บ้าน ประจำท่านผู้ชมคะย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามย่าพร ขอให้ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ย่าพรด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ